สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็ยังอยู่กับสามก๊กนะครับผมก็เป็น SD สามก๊ก รอบนี้ก็นี่แหละครับก็มาใน ตัวละครนะครับผม จิวยี่นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนะครับผมหนึ่งใน ขุนพลนะครับของ อ่า กษัตริย์ง้อก๊กนะครับก็คือ กษัตริย์ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับที่มีชื่อว่า ซุนกวนนะครับผม โอเคก็รูปร่างกล่อง ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับผมมีหน้ากล่องด้านข้างกล่องนี่ครับ ข้างกล่องอีกแบบเป็นแบบนี้ นี่ครับแล้วก็ นี่ก็จะบอกถึงเวลาประกอบเสร็จนะครับผมก็ ตัวนี้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนมีปีกด้านหลังด้วยนะครับผม แล้วก็มีเหมือน ขนแบบ ตรงบริเวณบนหัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะ กล่องกันดูดีกว่านะครับว่า ตัวเนื้องานนะครับผมตัวแผงนะครับจะเป็นยังไงครับ ก็ นี่ครับ ตรงหน้าปกก็ จะเป็น เหมือนเคยครับผมเป็นใบโปสเตอร์นะครับผมนี่ ก็จะเป็นรูปของจิวยี่นะครับผม นี่รูปร่างหน้าตา เชียร์มา มาแกะ ดูแผงกันดีกว่านะครับผม ก็แผงแรกมาเลยครับ นี่ อันนี้เนี่ยจริงนะน่าจะทำเขาคิดว่านะครับคือเป็นสีทองนี่แหละแต่ว่า ก็ทำเป็นสีเหลืองแทนนะครับเพราะว่าสีทองเนี่ยมันก็จะเพิ่มต้นทุนนะครับนี่ รูปร่างดีเทลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงหงอนด้านบนหัวนะครับที่เคยพูดไว้ครับ นี่ก็เป็นส่วนของหัวนะครับผม หัวไหล่นี่ โอเคครับ แผงถัดมา นี่ครับอันนี้จะเป็นส่วนของหน้าอกนะครับแล้วก็เป็นส่วนของอันนี้นี่น่าจะเป็นปีกด้านหลังหรือเปล่านะครับผม น่าจะเป็นปีกด้านหลังครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนบริเวณของศีรษะนะครับผม ดูดิครับผมดีเทล รายละเอียด ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ นี่ผมดูดีเทลตรงปีก ก็ทำการเสาะร่องมานะครับ นี่ดูครับ อีกแผงหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแผงปีกด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นแผง พี ซี นะครับผม นี่ครับเป็นปีกด้านหลัง นี่ แล้วก็เป็นแผง พี ซี ครับผม แล้วก็ได้ให้มานี่ครับเป็นสติกเกอร์ ก็ถือได้ว่าแผ่นใหญ่เหมือนกันนะครับผมสำหรับสติกเกอร์นี้ก็ทำลวดลายออกมาได้ สวยเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ โอเคผมสำหรับการสรุปนะครับก็ ก็เนื้องานเราไม่ต้องพูดถึงครับคือทำออกมาได้ดี อย่างที่แบบคลิปก่อนๆนี้ได้พูดมาครับแล้วก็ ในเรื่องของราคานะครับตัวเนี้ย ก็ราคาเรทพอๆกันนะผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่ถึงหนึ่งสาม หนึ่งสี่อะไรประมาณนี้ครับผม ก็แล้วแต่ร้านนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยของเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะผมใคร พอจะหาได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับเพราะว่า ของเริ่มจะขาดตลาดแล้วครับสำหรับงานทีทีล็อตใหม่ที่ออกมานะครับก็งานเนี่ยออกมาได้สักพักนะครับหลายปีแล้วครับ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ คือ ผมก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะซื้อมารีวิวแต่ว่าช่วงนี้ผมพอดีว่า อยากจะประกอบครับผม GUNDAM ก็เลย หามารีวิวนะครับอาจจะ ต่อไปเนี่ยอาจจะมี งานแบบพวก เอช จี นะครับผม น่าจะมีเข้ามานะครับช่วงนี้ก็เป็น เอส ดี ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปประกอบแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับครับสวัสดีครับ